หอมน้ำมันงาขนาดเลยเนาะตัวเนาะ
อืมหอมงา
หอมงา
งา
ของมีประโยชน์ สวัสดีเจ้ามาพบกันน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า
สวัสดีครับ
เลิกงานแล้วนะเจ้าเนาะที่นี่น้องเบญกับคุณสามีจะมาเก็บผักหนามเอาไปย้ำนะเจ้า
บัวน้องบัว
นี่เจ้าอันนี้เป็นผักหนาม
ที่เขาเรียกเอามาปลูกอ่ะ
เจ้าที่ที่น้อง ป้ากันย่ายนะเจ้าย่ายมาปลูกนะเจ้า โอ้
โอ้โห
โหผักหนามกี่ห้างอย่างละนี่เจ้าที่น้องเบญย่ายมาปลูกโอ้ยอดกำลังงามเลยนะเจ้าบะแรงนี่น้องเบญจะเอาไปย้ำกินกันนะเจ้าเนาะ เนาะอย่างงามเลยเจ้าโอ้ตัวยอดดูดูทั้งนั้นเนาะ นี่เจ้าผักหนามพอใกล้ๆเลยนะเจ้าเนาะ
ย้ายมาปลูกนี่ออกงามขนาดเนาะ
เออ นี่เจ้ามันจะมันจะมีหนามอยู่นะเจ้านี่ นี่เจ้าไอตัวหนามมีก็พอใกล้ๆมีก็ ลูกล่าตัว นี่เจ้าเนี่ยมีหนามอยู่นะเจ้าเนาะ
ปีหน้าเอากิ่งให้มันใหญ่
อืม
แล้วก็ให้มัน
นี่เจ้า
จะได้มีกิ่งแตกเยอะ
โอ้พอยอดนี่เราตัวงามขนาดเนาะ ผักหนามนี่สามารถลวกกับน้ำพริกปลาทูนะตัวเนาะ เอายำก็ได้นะเจ้า
ๆมะม่วงเลยกลิ่นเหมือนมะม่วงเนอะใบมะม่วง
เออ ใบมันจะเหมือนกินมันจะคล้ายๆใบมะม่วงนะเจ้า วันนี้น้องเบญกับคุณสามีจะเอามาย้ำนะเจ้า จะเป็นสมุนไพรนะเนาะตัวเนาะ
เป็นสมุนไพรเป็นยา
เป็นสมเป็นยานะเจ้าเป็นสมุนไพร ที่น้องเบญกินนะเจ้าคนเกาหลีก็กินนะเจ้าเนาะเนี่ยเปิ้นจะปลูกทุกถ้าเปิ้นมีพื้นที่นะเจ้าในบ้านก็จะปลูกนะเจ้า เอาตัวให้พอลูกสาวตัวให้เนาะ
อืม เก็บหมอกกินกับบ่อย
มันจะยอมก็ตัว
มันต้องเก็บหลาย
โอ้โหพอยอดอ้วนขนาดตัว ดูจะ
มันไปเชี่ยกับทิ้งอะไร
อันนี้อันนี้อาจจะพักหนามอันเนี้ย ถ้าคนเกาหลีตัวยอดดูดูนี่กับตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัว เนาะน้ำขนาด
ขม
กะ ประคมกะ อันที่กับล้ำ คนเกาหลีนะจ๊ะเนาะ ถ้าสมมติมันออกหลายนะตัวเนาะปะจะเอาเก็บเก็บเก็บแล้วก็ตากแห้งนะตัวเนาะ
วันนั้นที่ไปเอาที่ดอยอ่ะมันยังมางามเท่านี้
เออ บางงานเท่านี้เลยที่น้องไปเก็บตีดอยนะเจ้า อันเดียวกันนะเจ้าเนาะแต่อันนี้เท่าแกเอามาปลูกบ้านนะเจ้า โอ้หยอดนี่เท่าตัว
ที่เขาแล้วย้ายมาปลูกเนี่ย
ได้กินล่ะ ที่รอบแล้วน้องเบญถ่ายคลิปว่าน้องเบญย้ายต้นผักหนามมาปลูกนะเจ้า นี่ ก็จะเอาเขาก็เพราะแล้วเดี๋ยวมันหยอบนี่ คนเกาหลีเปิ่นเก็บเก็บตากแห้งไว้นะเจ้าไล่เวลาหิมะตกนะเจ้าเปิ่นก็จะเอามากินนะเจ้าเอามาแจ่น้ำแล้วก็ยำนะเจ้าเนาะกินนะเจ้า
เนี่ย ตาย
นี่เจ้าแล้วเขากับสองคนก็จะไปเก็บกระเทียมปลาตัวนะเจ้าเนาะ
เอาหมุนไปตัว
เขาขมื่นไปตัวนะเจ้าไปเก็บกระเทียมปลาเอามาย้ำศูนย์ด้วยกันนะเจ้า
นี่ด้วย
เป็นยานะเจ้าเนาะ
โดดโดด อือ
นี่เจ้าสองพ่อลูก
เนาะ
นี่เจ้าโอ้โหผักกาดเหรอเจ้านี่
พอผักกาด
<laughs> เม็ดผักกาด นี่เจ้านี่เป็น ผักกาดนะเจ้า มันดอกมาแล้วเจ้า
ปลูกผมตั้ง
ดอกออกเห็นหมดแล้วเจ้าเนาะโอ้โห ยังงามเลยตัว
มานี่มานี่
นี่เจ้าอันนี้ก็จะเป็นสวนผักของน้องเบนนะเจ้ายังบ่ได้เอาหญ้าแต่ละเจ้าอาทิตย์เนี้ย น้องเบนว่างก็จะมาเอาหญ้านะเจ้า นี่เจ้าบรรยากาศหลังเลิกงานนะเจ้าเนาะ
ต้องมา
โอ้โห
ทำแปลงพัก
ต้องมาทำแปลงผักแล้วเจ้าบ่มีเวลา ทำแปลงผักนะเจ้าเนาะ โอ้โหหญ้าเต็มนี่ละตัว
ไม่ใหญ่มันหลายอ่ะ
นี่เจ้าแปลงผักจะต้องมาหบกับผัก <laughs> กับหญ้า
มีก็หญ้าที่
มีกะหญ้าจะต้องมาลบ ให้มันแก่จี้ก็ดีเหมือนกันเขาจะต้องมาถอนนะนี่ ตัวถอนหรือเนี่ยจะได้เอา นี่เจ้า นี่เป็นบรรยากาศ
ปุ๋ยต้องเอาปุ๋ยมาใส่
เอาขี้หมูมาใส่เนาะ นี่เจ้าบรรยากาศหลังเลิกงานนะเจ้า นี่เจ้า
อืม อืม
อันนี้เป็นอะไรอย่างต้นอย่างแผมาปลูกอย่างนี้
ต้นน้ำมันนี่ มันเกิดแถวเพศเนาะ ถ้าลงบัญญัติสปีนี่ นี่หมด
แกเต็มนี่แล้วเนาะ
ปลูกฟักทองปลูกอย่างได้แล้ว
อืมนี่เจ้าหลังจากที่เขาน้องเบนไปเก็บ ผักหนามมาแล้วนะเจ้าเนาะทีนี้ก็ตั้งหม้อนะเจ้าเนาะเพื่อจะลวกผักหนามนะเจ้าก่อนที่จะไปย้ำนะเจ้าเนาะ เจ้า นี่ ลวกผักหนามนะเจ้าเจ้าลวกผักหนามตีน้องเบนไปเก็บมาตะกี้นะเจ้าสดๆเลยน้องเบนก็จะมา ลวกนะเจ้า นี่เจ้า
ไข่ต้มมั้งอ่ะ
นี่เจ้าผักหนาม ลวกเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องเบนก็จะไปยำนะเจ้า นี่เจ้าผัก ลวก
อืม
เจ้าหลังจากที่น้องเบนไปเก็บผักหนามมาแล้วนะเจ้าน้องเบนจะมายำเจ้านี่เจ้าอย่างแรกก็ใส่กระเทียมเข้าไปนะเจ้า ยำยัง เกาหลีนะเจ้าเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำมันงานะเจ้า นี่เจ้า น้ำมันงาใส่ให้มันหอมๆนะเจ้า กินก็จะเหมือนน้ำมันงาขี้มอนที่เป็นสกัดมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะเจ้าแล้วก็นี่ก็จะเป็นซอสซอสเกาหลีนะเจ้าเนาะ ที่เขาเอาไว้กินกับหมูย่างนะเจ้า เอามาย้ำนะเจ้า ใส่แค่นี้เจ้า ย้ำผักนะเจ้าเนาะ ผักหนามที่น้องเบนเก็บมาเสร็จแล้วน้องเบนก็มาใส่อันนี้ นี่ก็จะเป็นซอสเกาหลีนะเจ้า คนเกาหลีก็จะยำง่ายๆกินกับข้าวนะ คนเกาหลีจะกินแบบนี้นะเจ้าของมีประโยชน์นะเจ้าผักหนามนี่ก็เป็นสมุนไพรนะเจ้าเนาะ หลังจากที่เขาลวกมันเราก็จะมาย้ำแบบนี้นะ โอ้โห หอมน้ำมันงาขนาดเลยเนาะตัวเนาะ
อืมหอมงา
หอมงา ของมีประโยชน์งาขี้มอนนะจ๊ะเนาะเปิดบีเอาสกัดมาเนาะเอาน้ำมัน
งา รีดมา
รีดมา เอากลับมาชิมดูนะจ๊ะว่า เป็นแบบไหนนะจ๊ะเนาะ อืม ล้ำ ล้ำขนาด นี่จ้ะ เอาตัวหวานขนาดเลย จิ้มเหรอ ตอนนี้เปิดบาส้มเกินนะ เอาตัวชิมก็ มา นี่จ้ะคุณสามีกำลังจะกินดูเป็นจะได้ห้อง
อืมงำ
ฮะ
อืม
กินทำอันนึงอ๋อยังไง หวานหวานนี่ดูเดี๋ยว
ซอสหน่อยไปละ
ฮะซดหน่อยใส่หน่อยค่ะ คลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้า ฝากแชร์คลิปจิ้มเจ้า สวัสดีเจ้า